Good morning นะคะทุกคนวันนี้นะคะลานีจะพาทุกคนไปช้อปปิ้งไปช้อปปิ้งที่ไหนไปดูกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะลานีก็อยู่หน้าร้านนะคะ ชื่อว่า Ross นะคะ Dress for Less นะคะ Dress ก็คือแปลว่าการแต่งตัวนะคะ for less ก็คือว่าการซื้อเสื้อผ้าหรือการแต่งตัวในราคาที่ถูกกว่านะคะ less ก็คือราคาที่น้อยกว่านั่นเองนะ โอเค วันนี้ร้านนี้ก็ใส่สีฟ้านะคะอ่าให้มันเข้ากับธีมนะคะอ่าเพราะร้านเขาสีฟ้านะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างข้างในนะคะไปตามไปกันเลยค่ะ นี่นี่นะคะ นี่ก็คือข้างใน Ross นะคะ ก็จะมีขายพวกเอ่อเสื้อผ้านะคะ ของใช้นะคะ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายทั้งเด็กเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเราจะเห็นว่าเขาเขียนว่า designer brands for less every day นะคะ ก็คือเป็นเสื้อผ้าดีไซเนอร์นะ ที่เอ่อราคาถูกทุกๆวันนะคะ คือราคาไม่แพงค่ะอ่าถ้าเราจะเห็นตรงนี้นะคะ จะเห็นเสื้อตัวนี้นะคะ ตรงนี้เป็นแหล่งเอ่อแจ็คเก็ตนะคะแจ็คเก็ตก็คือพวกเสื้อคลุมต่างๆ ตรงนี้เราจะเห็นได้ว่านะคะ มีแบรนด์ Karl Lagerfeld ด้วยนะคะ ในราคาที่ถูกนะคะ สิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลเองอะอ่าแล้วก็ตรงนี้นะคะ เราจะเห็นนะคะว่ามีแบรนด์เอ่อ Calvin ด้วยนะคะ ก็เป็นเอ่อเป็นเดนิมนะคะ เป็นเสื้อเดนิมเนาะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็มีนะคะ เป็นของ Calvin นะคะ Calvin Klein นะคะ ก็คือราคาไม่แพงเลยเนาะ ราคาแค่ ยี่สิบสี่จุดเก้าเก้า ดอลเท่านั้นนะคะ ส่วนเสื้อตัวนี้นะคะ ก็เป็นเสื้อแบบเหมือน leather jacket นะคะ สวยมากเลยนะ ราคาแค่จาก ยี่สิบสี่ เอ่อ จาก สี่สิบสี่ ดอลนะคะ เหลือ ยี่สิบสอง ดอลเท่านั้นนะคะ จุดเก้าเก้าเซนต์นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ คือเป็นพวกเดนิมนะคะ เดนิมนี่ก็คือเป็นพวกกางเกงยีนนะคะ หรือว่าเป็นเสื้อยีนก็ได้ที่อะไรที่ทำมาจากยีนนะคะ จะเรียกว่าเดนิมนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ bottoms ก็คือแปลว่าเป็นกางเกงนั่นเองนะคะ อะไรที่ใส่ข้างล่างนะคะ จะเรียกว่า bottoms นะคะ ตรงนี้นะคะ clearance ก็คือเป็นที่ลดราคานั่นเองนะคะ เหมือนเคลียร์สต็อกนะคะ นี่หายไปหมดแล้วดูสิ คนซื้อไปเยอะแล้วนะคะ คนที่นี่นะคะค่อนข้างตัวใหญ่มากเลยนะคะ ก็เลยมีเสื้อผ้าตรงนี้นะคะ เป็น plus size นะคะ ก็คือเป็นเสื้อผ้าที่แบบว่าตัวใหญ่มากๆเลยเนาะ แล้วก็จะมีคนที่ไซส์เล็กลงมาหน่อยหรือว่าเด็กหน่อยนะคะ จะเรียกว่า junior นะคะ junior นะคะนะคะ นี่นะคะร้านนี้ต้องใส่ไซส์ตรงนี้นะคะ เป็นไซส์พวกเอ่อเล็กๆหน่อยนะคะ ก็คือจะเป็นนี้นะคะไซส์ petite นั่นเองเนาะ ก็คือสำหรับคนตัวเล็กที่มีหุ่น curve นะคะ ก็ต้องมาดูแถวนี้นะคะ นี่เป็น dress นะคะ เป็นชุดนั่นเองเนาะ มีหลายสีหลายสไตล์นะคะ เป็นของ branded นะคะ ที่ลดราคานะ เป็นไซส์ junior นะคะ ก็จะเล็กๆหน่อยเล็กๆแบบนี้นะคะ นี่ค่อนข้างเล็กเลย แต่ว่าตรงนี้นะคะจะเป็น junior plus นะคะ ก็คือไซส์จะเล็กแต่ว่าใหญ่ขึ้นมานะคะสำหรับคนเอ่อตัว อวบๆหน่อยนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็น ladies ก็คือเป็นของผู้หญิงนั่นเองนะคะ เอ่อ และอันนี้นะคะจะเป็น เอ่อ special occasion นะคะ ก็คือว่าอะไร ก็คือสำหรับไปที่เที่ยวต่างๆ อันนี้สำหรับไปที่เที่ยวต่างๆนะคะ เป็น เอ่อ special occasion นั่นเอง จะเป็นชุดแบบว่าเป็น dress หน่อยนะ ราตรีแบบว่าออกงานออก เอ่อ ไปงานแต่งงานหมั้นงานฉลองอะไรต่างๆนะคะ ชุดนี้นะคะน่ารักมากเลยนะคะ เป็น dress สำหรับไปงานต่างๆนะคะ ที่เท่ไปกว่านั้นนะคะ ก็คือเขามีแถมมาสก์ให้ด้วยนะ ปิดปากนะคะ เพื่อที่จะได้ดูเข้ากับชุดนั่นเองเนาะ สุดยอดเลยค่ะ ราคาอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลนะคะ ยังไม่ เอ่อ ยังไม่รวมภาษีเนาะ ถ้ารวมภาษีก็จะแพงกว่านี้นะคะ นี่ แล้วก็มีชุดอื่นๆอีกด้วยนะคะ สวยงามมาก อันนี้นะคะชอบชุดนี้มากเลยนะคะ ของ Calvin นะคะ อ่า ชุดนี้สวยมากๆเลยนะคะ เป็นกางเกงเนาะ แล้วก็มีเข็มขัดให้ด้วย ซี เค นะคะ น่าซื้อมากเลยแต่ว่าไซส์ไม่ได้นะ มันใหญ่ไปนะคะ แต่ว่ามีวิธีแก้นะคะ ต้องไปร้าน Ross อีกที่อื่นนะคะ เพื่อที่จะไปหานะ มันจะมีชุดคล้ายๆกันแต่ว่าคนละไซส์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวราณีลองไปหาดูนะ แต่ตอนนี้ซื้อไม่ได้นะ มันใหญ่ไปค่ะ ตรงนี้นะคะเขาบอกว่า decorate your home for less every day นะคะ ก็คือว่า เอ่อ ตกแต่งบ้านนะคะ ในราคาที่ถูกกว่านะคะ เป็นของตกแต่งบ้านนั่นเอง พวกนี้เป็น candles นะคะ พวกเทียนต่างๆ แล้วก็จะมีพวกพรมนะคะ หรือว่า carpet นะคะ แล้วก็จะมีพวก เอ่อ towels หรือว่าผ้า เอ่อ เช็ดตัวต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีอีกหลายๆอย่างเลยนะ มีแบบตรงนี้ด้วย ของตกแต่งเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ให้เลือก ตรงนี้นะคะ เอ่อ นี่นะคะ Today is a good day นะคะ ก็คือวันนี้เป็นวันที่ดีนะคะ เอาไปตกแต่งบ้านได้นะ เอาไปวางให้มันรู้สึกดีได้นะคะ มีของตกแต่งเยอะแยะมากมายเลยนะคะ นี่มี lion ด้วยนะคะ สิงโตด้วยนะ แล้วก็มีนี่นะคะ เป็น clock นะคะ ยีราฟน่ารักมากเลยนะ อ่า ติดๆหน่อยนะคะ แล้วก็มีอีกหลายอย่างมากเลยนะคะ สำหรับตกแต่งบ้านนะส่วนอันนี้นะคะเป็น over the door mirror นะคะ ก็คือเป็นกระจกนะสำหรับติด เอ่อ พวก เอ่อ ประตูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเป็นกระจกยาวๆนะ แล้วทีนี้นะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นกระจกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็น เอ่อ decorative wall mirror นะ เป็นกระจกที่สำหรับติดเป็นพวก เอ่อ กำแพงนะคะ เป็นแบบสวยๆแบบนี้นะคะ ก็คือจะสั้นๆเล็กกว่ากระจกสำหรับติดประตูนะคะ ชอบมาดูโซนแก้วมากเลยนะ ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ เพราะว่ามันน่ารักมากเลย ดูตรงนี้นะคะ จะมีแก้วอยู่หลายใบเลยนะ ส่วนแก้วตรงนี้นะคะ นี่เขาจะเขียนว่าสำหรับภรรยานะ ตรงนี้นะคะเขาบอกว่า wifey นะคะ for lifey นะคะ ก็คือว่าภรรยาต่อตลอดชีวิตนั่นเองนะคะ ส่วนตรงนี้เขาจะเขียนว่า call me hubby นะคะ หรือว่าเรียกผมว่าสามีนั่นเองนะ อันนี้นะคะจะเขียนว่า hello handsome นะคะ ก็คือสวัสดีสุดหล่อนะ hello beautiful ก็คือสวัสดีสุดสวยนั่นเองนะคะ โอ้โห น่ารักมากเลยเนาะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็น uh, do it yourself at great prices นะคะ ก็คือว่า ดี ไอ วาย นะในราคาที่ทำไมราคาที่ดีมากๆเลยนะคะ ก็คือราคาดี ก็คือราคาถูกนั่นเองนะคะ เป็นพวกอุปกรณ์ที่แบบว่าให้ทำกลับไปทำเองที่บ้านนะคะ หรือพวก ดี ไอ วาย ต่างๆนะคะ ทำเค้ก ทำนู่นทำนี่ก่อสร้างหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็น spend less get more for your best friend ก็คือใครน้องหมานั่นเองนะคะ ก็คือเป็นจ่ายเงินนะคะที่ราคาถูกกว่านะ ใช้จ่ายถูกกว่า แล้วก็ให้กับเพื่อนสนิทของเรา เพื่อนสนิทของเราก็คือน้องหมา น้องแมว น้องกระต่ายอะไรต่างๆก็ได้นะคะ เป็นพวกอของเล่นนะคะ ของใช้ของน้องหมาเองนะ ตรงนี้เขาบอกว่า get cooking with unbeatable saving นะคะ ก็คือว่าซื้อพวกของเครื่องครัวนะคะ ในราคาที่ทำไมสู้กับคนอื่น คนอื่นเขาสู้ไม่ได้นะคะอ่าเป็นพวกเครื่องครัวต่างๆ ทุกอย่างเลยนะคะ ที่ใช้ในครัวนะ พวก shorts นะคะ shorts เนี่ยต้องมี S ตลอดนะคะ เป็นกางเกงขาสั้นนั่นเองนะคะ จะเรียกว่า shorts ส่วนเอ่อ skirts นะคะ ก็คือเป็นกระโปรงนะคะ กระโปรง นี่อ่า ตรงนี้นะคะเป็นพวก active tops นะคะ ก็คือเป็นพวกเสื้อออกกำลังกายนะ active ก็คือเป็นคน active นะคะ คือออกกำลังกายเล่นกีฬาต่างๆนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็น sweaters นะคะ ก็คือเป็นเสื้อสเวตเตอร์ต่างๆนะคะ กันหนาวนะคะ อย่างเช่นตัวนี้ นี่ กันหนาวนะคะ นี่น่ารักไหม เต็มไปหมดเลยนะคะ ให้เลือกเยอะแยะมากเลย ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นโซนพวกรองเท้าต่างๆนะคะ รองเท้าสวยๆมากมายเลยนะคะอ่าคู่นี้นะคะสวยมากเลยนะ เป็นของ Calvin Klein นะคะ ราคาอยู่ที่ สามสิบสองจุดเก้าเก้า ดอลเองนะคะ ไม่แพงเลยนะสำหรับแบรนด์นะคะ แล้วก็มีแบรนด์อื่นๆ แบบแบรนด์ Guess แบรนด์แบบว่ากระเป๋า Coach ก็มีนะคะ อยู่ข้างหน้านะ เอ็ม เค ก็มี มีเยอะมากๆเลยนะคะ ให้เลือกนะคะ ในราคาที่ถูกกว่าช็อปนะคะ ถ้าใครชอบนะ ก็ลองมาดูได้นะคะ จะอยู่ตรงทางเข้าตรงนู้นเลยนะคะ ของ Guess ด้วยนะคะ มีของเอ่อ Adidas นะคะ มีของ Tommy ก็มีนะ เสื้อผ้าก็มีนะคะ ของ Calvin ก็มี มีเยอะมากๆเลยนะคะ ให้เลือก มีทั้งรองเท้าแตะ รองเท้าบูท รองเท้าเอ่อทุกสิ่งอย่างนะคะ ส้นสูงก็มีนะคะ นี่ ให้ลองใส่แล้วก็มีหลายไซส์มากเลยนะคะ ที่นี่เขาจะเรียกเป็นเบอร์นะคะ แบบเจ็ดครึ่งแปดหกอะไรอย่างเงี้ย ของร้านนี้ก็จะอยู่ประมาณเจ็ดครึ่งถึงถึงแปดนะคะอ่าฝั่งนู้นก็มีนะคะเบอร์สิบเบอร์ใหญ่นะคะ นี่ชอบมากนะเขาโฆษณาแบบเก่งมาก เขาบอกว่า step into savings นะคะ step out in style ก็คือว่าเข้ามาที่นี่นะ เข้ามาแบบในการเก็บเก็บเงินนะคะ คือ saving นี่ก็คือประหยัดเงินนะ เรา save ได้เยอะมากเลยนะคะ แล้วพอเราออกเนี่ยนะ เขาบอกว่า step out in style ก็คือเดินออกไปนะ พร้อมกับมีสไตล์หลายแบบเลยนะคะ ก็คือรองเท้านะคะ หลาย ๆ สไตล์นะ เท่มาก ๆ เลยนะ วิธีเขาขายเนี่ย try on the savings นะคะ ก็คือมาลองใส่ดูสิ ลองแล้วก็ลองเพื่อที่จะเก็บเงินนะคะ ที่นี่ของราคาดีนะคะ อันนี้นะคะจากราคานะคะ ห้าสิบ ดอลนะ ลดเหลือแค่ สิบหกจุดเก้าเก้า เองนะคะ โอ้โห ถูกมากเลยนะคะ มีบูธเยอะมากด้วยนะคะอาลองมาดูกันได้นะคะ อันนี้ก็สวยทั้งนั้นเลย สวยๆ ทั้งนั้นเลยนะคะอาบูธถูกแบบนี้หายากมากนะคะที่นี่อานี่นะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นของทอมมี่นะคะ ของทอมมี่ นี่สวยงามนะคะ สวยนะคะนะ เป็นของยี่ห้อทอมมี่นะคะ ถ้าใครชอบนะ เป็นแบรนด์อเมริกานะคะ ก็ลองมาดูได้นี่ก็คือเป็นค่าช้อปปิ้งนะคะ ลานีซื้อเสื้อแจ็คเก็ตนะคะ ไป สิบสองจุดเก้าเก้า ดอลนะคะ รวมกับภาษีแล้วก็เป็น สิบสี่จุดสองหก ดอลนะคะ และนี่ก็คือเป็นเสื้อที่ลานีช็อปนะคะ เป็นเสื้อสูทสี navy blue นะคะ นี่เดี๋ยววันไหนไลฟ์สดนะคะ แล้วจะถ่ายให้ดูนะคะ คอยติดตามกันได้ค่ะ และนี่ก็คือการช้อปปิ้งนะคะ ในร้านที่ราคากันเองราคาถูกนะคะ Dress for Less นะคะ ถ้าคุณชอบฝากกดไลค์ด้วยนะ ถ้าอยากให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักเรียนรู้ภาษาอังกฤษนะคะ ในการช้อปปิ้งแบบนี้ก็แชร์ให้เขาด้วยนะคะ ถ้ายังไงติดตามต่อไปนะคะ ว่าลานีจะพาไปช็อปที่ไหนบ้าง ยังไงวันนี้ลานีลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย